ถ้าทักแชทมาหาผมแบบนี้ ผมนี่กระโดดเข้าใส่ก่อนเลยนะนะครับ คือไม่อยากให้เราเสียเงิน เนี่ย กรอกข้อมูลอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเลขที่บัญชีผิด มุกเดิมๆมุกเก่าๆนะครับ ให้โอนเงินไปแก้ไข สองหมื่น งามไส้ จะเสียก่อนเลยเหรอ คุณจะกู้เท่าไหร่ จะกู้หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่นแต่ให้โอนสองหมื่น นี่ทีหลังอ่ะ ดูคลิปเก่าๆได้นะนะครับ ผมเลยบอกว่าเอ้ย กรอกข้อมูลอ่ะกรอกได้นะครับก็แคปไว้ดิเรากรอกถูกต้องเนี่ยเวลามันแย้งคุณมาแบบนี้นะ บอกว่ากรอกเลขที่บัญชีผิดไปตัวหนึ่งต้องแก้ไขนะจ่ายสองหมื่น ส่งรูปที่แคปไป อืมก็นี่ไงก็กรอกถูกแล้วไงแล้วไปทำระบบมาเพื่อนะ นะจะไปโกงเขาเหรอ เป็นมิจฉาชีพไม่ดีนะ เนี่ยคุณคุณทำแบบนี้คุณคุณลองดิคุณลองดินะครับถ้ากรณีแบบนี้นะ ผมไม่อยากให้ใครโดนก่อนจริงๆนะ เออไปโดนสองหมื่นได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันสำคัญนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะน้องก็ถามว่ามัน เข้าข่ายมิจฉาชีพไหมจะเหลือเหรอ เอาตามนี้ละกัน อย่าโดนหลอกง่ายๆอย่าโอนเงินก่อนนะครับถ้าใครทักแชทมาแบบนี้ผมก็โดดใส่ก่อนเลยนะฮะ ช่วยก่อนเลยนะครับมันไม่เหมือนสินเชื่อที่แบบว่าโอ้โหเราได้เงินก่อนเนาะหนึ่งพัน พันห้า สองพันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้จ่ายภายในเจ็ดวันเอออันนั้นก็ช้ำพออยู่แล้วอยู่ในวังวนกันเนี่ยนะฮะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเยอะแยะ นะครับแต่ถ้าเหตุการณ์แบบเนี้ย ไปจ่ายให้เขาก่อนเนี่ยนะจ่ายให้มันก่อนเนี่ยนะสองหมื่น สามหมื่นโอ้โหถ้าคุณมีสองหมื่น สามหมื่นคุณไม่ต้องกู้หรอกนะครับไอ้พวกนี้นะ พิมพ์พิมพ์ข่มขู่มันเลยนะพิมพ์ข่มขู่เลยอ๋อผิดเหรอผิดเงื่อนไขเหรออ๋อจะฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างนี้เหรอ โคตรไร้สาระเลย อ่อนมากๆไอ้โจรกระจอกพวกนี้แต่เราอย่าอ่อนตาม